มาแล้ว วันนี้
ตื่นมาเผาไทยอืดแล้ว
นะครับ พาทหารพรานจู่โจม นะครับ ดูนะครับ
นอนนี่นะ
อุปกรณ์
ห้องเรื่องไม่ต้องมี นอนกันอย่างเงี้ยนอน
ได้พี่สาธิตการกางเต็นท์ให้ผมดูได้เลย
เดี๋ยวก่อน
จะได้รู้ว่าใครเป็นใครอันนี้อะไรพี่
เตรียมพร้อมแล้ว
อะไรอันนี้
ไม่ใช่ควายชีดนะครับ
ได้อ้าว
มีแบตมาด้วยเหรอ
นี่กันเปื้อน
ได้พี่ อันนี้ไม่เรื่องมากไม่ยุ่งยากเหมือนกับ ทหารหน่วยอื่นๆ
ใช่ง่ายๆเดี๋ยวดูวิธีการติดไฟ
อันนี้อะไรเอามีหม้อแบตมาด้วย แล้วไอ้คนเสื้อสีฟ้านี่มาจากไหนเอาหันหน้ามาหน่อย
มากระเด้ากระเด้ากระเด้า
ว้าย
ไม่ใช่มอแบตนะพี่มอน็อก
มันยังไงวะไอ้คนนี้
มอน็อกเนี่ยเดี๋ยวจะไป
รถผมแบตหมดพอดีเลยยาก
คืนนี้เลิกงามยามดี มานอนอยู่แถว ตำบลสวนแตง อำเภออู่ทอง
พี่ทยันมาทางนี้ไหม
จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ อันนี้โต้โผใหญ่ นะครับ
ยังไง
สายยานอยู่บ้านปัดลุง
ได้
ชมรมทหารพราน
บ้านอยู่ที่ไหนลูกพี่
อยู่ปัดลุงอ่ะปัดลุง
เอ้าอยู่ปัดลุง
คนใต้
อันนี้อยู่ที่ไหนนี่
อยู่สุรินทร์
โอเค
อยู่สุรินทร์อยู่
โอเค
นี่แค่นี้เราก็สำเร็จ
เดี๋ยวว่ากัน
พูดเขมรก็ได้
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ได้
ไทยก็ได้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไอ้นี่
โอ้ยลมพัดเยอะแยะเลย
อ๋อนี่กระทะ
กระทะ
โอ
ดวงไฟ
ได้เลยเนี่ยได้
้
ได้อะไรได้
เลย
อ้าว
ต้มมาม่าได้ไฟมาแล้ว
แล้ว
แล้วไฟมานะ
ไม่กลัวตกน้ำเหรอพี่
แบต
ไปกลัวที่ไหนนะตีลังกาไป
โอ้ย
น้ำแค่นี้
ได้พี่
พิเศษ
โอ้ลวดลายจริงๆครับ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
อ๋ออันนี้ไฟมาครับไฟมาอ้าว
ไฟมาแล้ว
บ้านนะเขาเหมือนกับโครงอ่ะ
เขาเรียกโครง
อ๋อนี่โครงเปรียบ
แต่การวิธีการทำไม่ต้องดูว่าหนึ่งเชือกข้างในมันเสื่อมเสียยังถ้าไม่เสียเขาไม่เป็นไรแต่ยังใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้อยู่ก็ต่อเข้าไป
ครับ
ต่อเข้าไปยันหมดเลยสี่ท่อนหน้าท่อน ใช่ไหมเดี๋ยวก็นั่งเข้าไปมัน
ยางมันตายเปล่า
เนี่ย
แล้วอันนี้นี่พร้อมยังนี่
พร้อมแล้วเนี่ย
อันนี้ ทหาร
เอาเข้าแล้วเสร็จแล้ว
มาจากกัมพูเชีย
มาจากกัมพูชา
เอา
เรา
จังหวัดสุรินทร์
สักสุริน
มันไม่มีใครช่วยไงแต่เราไม่มีช่วยเนี่ย
เราสุริน
โมโมสีบายลินลินลิน
เรา ช่องจอมเพื่อกับจึง นะเกี่ยวกับบ้าน
ต่อจบก่อน
โมโนชมรมนี้ก็
มาเด้งมาซา มาเด้งมาซาคาเม
มันเองไม่ได้ลองแพ้
เด้งเด้งเด้งซาขแมคนขแมแต่เมนขแมกรมนะ
คาเมกรึมคาเมไทยแลนด์
โลกขแม ขแมยืง
คือจบแล้วเนี่ย
ขแมไทยยืง
เอา
เอาใส่ลูกวิธีการใส่ลูก
ใส่
ไม่ใช่
เสียบยังไงครับคุณพี่ นะ
โอ้ง่ายๆโอ้
ไม่ยากอะไร
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ก่อน
หน่วยจู่โจมเอาละเว้ยเป็นหรือเปล่า
เป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่าไหนดูก่อนมันอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็น
ทำยังไง
ทีมงานของนนท์นาวินนี่แหละครับจะมาดูกันว่า
นี่ไง
เป็นไม่เป็น
ดูรู
อวดอ้างสรรพคุณคักแท้
มันมีอยู่สองอันเองดูนี่แต่
โอ้มันมีรูใช่ไหม
มีรู
เสียบเข้าไปในรู
ไม่ต้องนั่นนี่
โอ้ระวังเจ็บนะมันใหม่ๆอยู่หรือเปล่า
ใหม่ก็จะใช้มาเยอะ
ยังไม่เข้ารูแล้วเนี่ยพี่
ไม่ มืดมองไม่เห็น เอาจับไปให้ทะลุไปอีก
ยังไม่เข้ารูแล้วเนี่ย
เอาทะลุอีกเร็วเร็วทำ
นี่
ใครทำอยู่
เดี๋ยว
เร็วไอ้เป็น เราลบได้เดี๋ยวก็อีก
นี่อ่ะ
เอาดันเข้าไป
ดันเข้าไปเสียบเข้ามา
ดันเข้าไป
เสียบเข้ามา
ดันเข้าไปสุด
เรียบร้อยแล้ว ยางหลุดแล้วยางหลุดแล้ว ยางหลุดแล้วเนี่ย
ช่วยหน่อย
นี่
นี่ขาตรงนี้ใช่ไหม
อย่างนี้เสียบรูเนี่ยอีกรูนึงรู
เอา
ระวังหน่อยระวังหน่อย
พี่ยางรูโน่นพี่ยางรูโน่น
ไอ้รูเล็กนี่ระวังหน่อยมันเล็กจัดเสียบเข้าไปเดี๋ยวมัน
ข้างหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้เครื่องหมายบวกไง
หารูไม่เจอ
หารูใหญ่ๆหน่อยไอ้รูเล็กนี่อย่าพึ่ง
ตาลายตาพี่ลายเนี่ยผมดูเขาเนี่ย
พี่ยันดึงตรงนั้น ดึงเสียบ
เดี๋ยวเราเข้ามุม เข้ามุมไม่ได้
อ๋อ
นี่มันมีนั่นอยู่
ใช่คืนนี้นอนนี่แน่นอนใช่ไหมพี่
มันโหยิ่งกว่าแน่นอน
ไม่กลัวผีหลอกไม่กลัวผีสางนางไม้
ผีไม่มีหรอกเขาไม่ทำร้ายเรา
กลัวไหมกลัวไหมกลัวผีไหม
เราเป็นคนดี
เป็นคนดี
เป็นคนดีๆไม่ได้เมา
เมาไหมเนี่ยถามตรง
คนดีผี
รู้เรื่องหมดแหละแต่ก็กิน
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยันเปิดรู
เอาดูนี่เนี่ย
เห็นแล้วแย่
ดันบอกดันดันนะ
ดัน ได้
ใกล้จะเป็นแล้ว
ใกล้จะเป็นแล้ว
ดันแล้ว
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวให้เป็นดารา
ดึงนี่
นะครับ
จะเป็นรูปร่างแหละ
เดี๋ยวให้เป็นดาราเดี๋ยวให้เป็นดารา
ปลามีอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังเราไปนอนในป่า
ได้โอ้หมู
เดี๋ยวติดอาวุธให้เลย
ป่าก็ไม่ทำอย่างนี้นอนเลย ป่านอนเลย
นี่เอาอะไรมาครับเนี่ยอันนี้เต็นท์อีก โอ้สุดยอดครับสุดยอดนอนนี่แน่นอน
นอนนี่แน่นอน
กลัวผีไหมพี่ ไม่กลัวนะถ้าเจออะไรก็อย่าว่ากันนะ โอเค โอ้เอาแฮกเปิดหน่อยแฮกข้างในมีอะไรเปล่า แล้วทำไมพี่ต้องเตรียมกระทะ
อ้าวคืนนี้ต้องทำกินกัน
ทำกินแล้วเอากระทะเข้าไปนอนด้วยหรือเปล่า
มาแล้วแต่ที่อยู่กระทะ
ดูก่อน
หนึ่งคนสองคน